ปวดตรงไหนอ่ะปวดตรงไหนจี้ตรงนั้น เอา
ตรงล่าง
ปวด
ลง
ก็ดีขึ้นแหละ น้ำมันพายมันจริงๆอ่ะ มันหายาก มันต้องขับบ่อยๆ
เป็นช่วงนี้นะคะมันจะเวียน
เนี่ยเห็นไหมเราก็เป็นยังไม่รู้ตัวเลยเนี่ย หมอยังไม่รู้เลยหมอว่าเป็นอะไร
ใช่ค่ะ
หมอให้น้ำเกลือ
ไม่ได้สาเหตุไหม
ถ้าหมดแรงหมอก็ให้น้ำเกลือ
แรงก็ให้น้ำเกลือไป เดินดูดิ ดีขึ้นยัง
เรียกพี่เหล็ก
มันก็ต้องค่อยๆอาบน้ำมนต์ค่อยๆไล่อ่ะค่อยๆไล่เข้าใจป่ะ
ให้เดิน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 ไปกลับ
มันไม่ได้แบบ ให้มันเบาๆพอแล้ว
โทษนะคะโทษนะคะ
เดินได้ เดินได้
เดี๋ยวคนไหนที่
เป็นไร
บูชาพระพุทธมันก็เดี๋ยวให้
เออแล้วเป็นไงอ่ะบูชาแล้วเป็นไง
ถอด ให้อาจารย์
ดียัง ร่างกายดียัง
ดีดี
ลงขึ้นไหม เดี๋ยวค่อยๆทำอ่ะ มันไหลนี่เรามีเหรียญอ่ะจุ่มน้ำกินเรื่อยๆทุกวัน
อืม
แล้วก็มีโอกาสก็เดี๋ยวให้อาจารย์เล็กอาบน้ำมนต์ให้พระจะอาบให้ฟรีอยู่แล้วนี่ ไม่เสียตังค์สักบาท ผมใส่เหล็กไหลไว้ข้างในบ่อน้ำมนต์อ่ะ นั่นน่ะ ดีอยู่แล้ว เบาไหมเบายัง ค่อยๆทำไป
อืม
มันต้องค่อยๆขับแหละเรามันโดนมา นะ
แต่พวกแม่ที่ยังอยู่
แม่คือ
ยังอยู่นะคะ
เราเอาอะไรมาไปเอาใครมา
หนูไปยกแม่ตะเคียนมา
เห็นไหมเก่งซะด้วย หลายเรื่องเลย แล้วเนี่ยจะไม่โดนไง
ไปยกแม่ตะเคียน
เข้าใจปะ ทำผิดบอก เหมือนกับคนปกติจะทำไหมล่ะ เข้าใจไหม เราไม่มีของกันตัวเลยเหรอ
ยกมาที่วัดอะไรนะ
ไปยกที่วัดนะคะแม่ตะเคียนของอะไรนะวัดไม่ใช่อะไรนะ
วัดเขาน้อย
นี่เราไม่มีของอะไรกันตัวเลยทั้งตัวเนี่ย สมควรแล้วล่ะ เข้าใจไหม ขนาดหลวงพ่อปานวัดบางนมโคอาจารย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำอ่ะ พระห่างจากตัวนิดเดียวนะ ยังโดนบังฟันเลย เขาฟันมาแต่ไกลฉับหัวเข้าไปเนี่ยล้มทั้งยืนเลย แล้วเราไม่มีอะไรเลยก็ เข้าใจความหมายไหม
อืม
เขาก็เล่นได้เด็ก นี่ดูจารย์เล็กเนี่ยมีของเต็มมาเนี่ย เต็มตัวไปเล่นมาก็โดน สะท้อนกลับใช่ไหม
มีเอวเล็กกางเกง
อืม
เห็นไหมไปเล่นกันว่า เรานี่เข้าง่ายเลยเจอพวกขมงเขมรเสกเข้าไปทีเดียวอะใช่ไหม เรียบร้อย หลวงพ่อฤาษีลิงดำบอก จอมขมังเวทนักไสยศาสตร์เขาจะปล่อยของทุกวันอังคารกับวันพฤหัสเอ้ยวันเสาร์ ไปดูใน Google พิมพ์ดู เข้าใจไหม ท่านบอกว่าท่านยืนยันว่าไสยศาสตร์มีจริง แล้วหลวงพ่อปานนี่สมัยอาจารย์ท่านรู้จักหลวงพ่อปานวัดบางนมโคไหม ท่านทำวันนั้นทำอะไร แก้ไสยศาสตร์ไหม
อืม
รักษาโรคไหม วันๆน่ะ รู้ประวัติปะ
ประวัติยังไม่ค่อยเคยไปวัด
เขามากันเต็มวัด
อืม
ป่วยทุกคน บางคนก็ผีเข้าบางคนก็โดนไสยศาสตร์ ไอ้เราน่ะมาโดนไสยศาสตร์เข้าใจความหมายไหม เหมือนเดินไปเดินมาลมเพลลมพัดเข้าจอกเข้าไป เป็นรับโดยบังเอิญไงแต่คงจะมีกรรมด้วยแหละมันถึงเป็นอย่างนั้น เข้าใจไหม ก็ประมาณนั้น ก็ไม่ยากก็มาเดี๋ยวให้อาจารย์เล็กอาบน้ำมนต์บ่อยๆอาบน้ำมนต์บ่อยๆ
ก็ อาบน้ำมนต์ก็เอาน้ำมนต์ไปอาบที่บ้านแล้วก็เอามีวัตถุมงคลก็คือเอาไป
แล้วแต่